บอกให้ไป ทำไมไม่ไป ไม่ไปใช่ไหม
ไอ้ทองคำ เสียงแบบนี้ใครเขาจะกลัวล่ะ
เผื่อเขา เอ็นดู ผีฟ้าเอ้ยงูเห่าเต้นลำ
เจ้าเป็นใครไม่สนใจ ออกไปจากสถานที่แห่งนี้ซะ
เฮ้ย เลือดเลือดเลือด จะ ไปดูหน้าเขายังล่ะ นี่เจ้าวิวแชร์
เขาซ้อมไหม
เฮ้ย เดี๋ยว ไล่ไปสิพระองค์
ไปซะ
เขาชอบท่าวิวแชร์ เอ้ยเอ้ย พงไม่กล้าหรอก ยังไม่ต้องไปอยู่ก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไอ้เคไอ้โค้งไอ้โหน่งไม่ซัก แม่ เออไปลำคู่ค่ะเออจับ
เอ้ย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 เฮ้ยเอ้ย
เอา บอกให้ไปห้ามไปลำมาเขาเองเอ้ย
ห้ามอะไรกำลังสนุกกัน
พระองค์ไปลำกับเขาได้ไง
ที่นี่มีแข่งพาราลิมปิกด้วยเหรอ เจ้าเป็นใคร
ไม่ใช่